ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ มาแข่งในรายการนะครับ8เทพนะครับ ก็พบกับน้องนะครับแทนคุณครับน้องแทนนะครับเรียกสั้นๆกันนะครับน้องแทนนะครับก็ ขึ้นโคนไปครับนะครับ ให้ทีเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ในนี้ขึ้นมาครับ ให้ถอยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวส่งข้อความบอกในกลุ่มนะครับ ให้ถอยได้แค่ทีเดียวนะครับเกมแข่งห้ามถอยหลัง ก็ตำแหน่งต่อไปนะครับก็ขึ้นโคนไปครับ ต่อไปก็เป็นสีขาวเดินนะครับ ตาต่อไปสีขาวเดินนะครับก็เรามาดูกันต่อนะครับก็เป็นเกม30นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะเร่งวิดีโอให้นะครับครับ ก็เสียงก็อาจจะพูดไวขึ้นนะครับก็ ไปครับม้าซ้ายไปเลยครับ ตาต่อไปนะครับก็เป็นน้องสันตินะครับ ขึ้นม้ามาแล้วนะครับ ขึ้นม้ามาก็ ไปนะครับ เปิดเบี้ยไปครับเป็นเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ สีขาวน่าจะแทงเบี้ยขอไข่ขึ้นมาสกัดนะครับ ก็ตาต่อไปก็เป็นของสีขาวเดินครับ ใช้วิธีลากครับน้องสามารถลากกลับได้ แต่อย่าเพิ่งปล่อยมือนะตอนเวลาลาก ก็เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มานะครับ ก็ กินนะครับ กินตัดไปก่อนนะครับ เบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปนะครับ เปิดเบี้ยขอไข่5ขึ้นไปครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นมาก็ไปต่อครับ เปิดเบี้ยเป็นปู3ปีกขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เล่นม้าซ้ายนะครับ รูปทรงที่แปลกหูแปลกตานะครับ ก็คิดเองนะครับ <laughs> คิดเองลองดูนะครับ ก็ใครชอบนะครับ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เป็นม้าซ้ายกรอบแกบนะครับขำๆนะครับ แทงเบี้ยริมมานะครับ ก็ไปนะครับ แทงใส่ในไปก่อนครับ เรามาดูว่า สีขาวจะปิดหรือเปล่านะครับ ปิดนะครับ ปิดตำแหน่งนี้ก็ น่าจะถอยม้ามาตั้งหลักนะครับ ม้าซ้ายตอนนี้หมดอำนาจแล้วนะครับ หรือจะค้ำขึ้นไปครับ ก็ค้ำขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ ไปครับ ทิ่มริมนะครับ ทิ่มริมไปก่อนครับ ก็เป็นหมากตันๆแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เรือมากดนะครับเรือมากดก็ ถอยม้านะครับถอยม้าก่อน ตาต่อไปก็สีขาวเดินนะครับ เสริมม้ามาแล้วนะครับก็เอาเม็ดขึ้นไปบังนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปผูกนะครับ หมากทรงปิดนะครับ ก็น่าจะสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ สีขาวเลือกที่จะนะครับ บุกขึ้นมาเลยนะครับ บุกขึ้นมาเลยก็ กินนะครับ กินกันไปก่อนนะครับ ก็กินกันไปก่อนนะครับ เม็ดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ขึ้นขุนนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปต่อนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปต่อดีกว่านะครับ ขึ้นขุน ขึ้นขุนไปก่อนครับ แล้วเอาเรือมาจับไว้หลังโคนนะครับ พอจะยกม้าขึ้นมานะครับ กดนะครับ เรือไปครับ เรือสีขาวจะยกม้าขึ้นมานะครับ ยกม้าขึ้นมา มาจับเบี้ยนะครับ ถอยนะครับ ถอยแบบไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนครับ ถอยไปผูกโคนก่อนครับ เดี๋ยวโคนด้านหลังจะขาดนะครับ น้องแทนนะครับ ก็เล่นดีนะครับ ทีนี้เราทำยังไงนะครับ จะหมุนนะครับ โคนนะครับ ม้ามาแล้วนะครับ ม้ามาในตำแหน่งนี้จะมาทำอะไรนะครับ ขยับขุนหนี นะครับ ไปนะครับ ก็ขึ้นโคนไปนะครับ ขึ้นโคนไปนะครับ ตอนนี้สีดำก็อยู่คลอง7นะครับคลอง8นะครับ เขาบอกว่าเรือคลอง7นะครับเสร็จทุกรายนะครับก็อาการไก่เก้าฟ้าก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้นะครับ อาการเป็นอาการเจนะครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับ จริงม้าซ้ายนะครับต้องไล่ตีไล่บุกนะครับม้ายงขวาไอ้ม้าเทียมนะครับ แต่นี่นะครับ โดนไล่ตีนะครับ โดนไล่ตีเป็นขนมนะครับตอนนี้นะครับก็ รับไปก่อนครับ กระตาต่อไปก็โดนทิ่มแล้วนะครับ เราปักขึ้นไปดีไหมครับ1 2 3 3ปากนะครับไปครับ กินเข้ามานะครับ กินเข้ามา เข้าไปครับ คนกินนี้ไปเลยนะครับ ตอนนี้มีเบี้ยจุดอ่อนครับอยู่ที่ตำแหน่งชอช้างนะครับ เดินม้ามาจับนะครับก็ ไปนะครับ โอ้ตำแหน่งนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับพูดถึง เขากิน โคน ไปครับ ถ้าเป็นขุนยืนอยู่ที่ตำแหน่งโคนดำนะครับตัวล่างนะครับก็จะโดนเรือกินนะครับแล้วก็ลุกกินคืนนะครับลูกคาดนะครับ จับนะครับ จับก็ กินม้าได้ไหมครับ ขยับมานะครับ ขยับมาก่อนครับ ก็ ถอยนะครับโอ้ ถอยอย่างเดียวนะครับ ก็ปักขึ้นมานะครับ ปักขึ้นมาก็ ไล่กินเรือก่อนได้ไหม ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ไปครับ หลบเรือนะครับหลบเรือนั้นเรากินนะครับ กินครับ ลุกไปหนึ่งทีได้ไหมครับ ขยับเรือไปจับโคนนะครับ ขยับเรือไปจับโคน ลุกไปหนึ่งที ขยับเรือไปจับโคนครับ จนทิ่มขึ้นมานะครับทิ่มขึ้นมาก็ คงต้องกินกันนะครับ ลุกไปหนึ่งที ไม่ดีนะครับกินครับ กินครับ เขาด้วยที่จะกินตำแหน่งนี้นะครับก็ จะเอาม้าขึ้นมานะครับ กินม้าก่อนได้ไหมนะครับ เราม้าขึ้นไปต่อม้าเลย ม้าไปต่อม้าครับ เราจะจนหรือเปล่านะครับ ไปครับ เป็นรองนะครับเป็นรองเบี้ย ก็เสียบชาร์จแบตหน่อยนะครับ แบตเตอรี่ก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว แต่ต่อไปก็สีขาวเดินนะครับ น้องแทนท่าทางน่าจะเอาจริงนะครับ เอามากินนะครับเอามากินเราก็น่าจะตีลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ตีลุกไปก่อนครับ ขุนหลบนะครับขุนหลบก็กินนะครับ ไปครับ เขาอาจจะกินไล่เรานะครับ ก็เป็นโคนสู้กับสูสามเบี้ยเลยนะครับ เลื่อนรถหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับ ในรถเงียบๆนะครับก็จะมีสมาธินะครับ สมาธิดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ ตาต่อไปก็เป็นตาของ สีขาวนะครับ สีขาวจะเดินอะไรครับก็ สีดำก็จะมีเบี้ยฟรีครับ2ตัวนะครับโดนกินก่อนนะครับก็น่าจะได้ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ลุกไปก่อนนะครับ ก็ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ได้แต้มนี้ก็ให้เบาขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ได้กินเบี้ยหงายคืนนะครับ ไปนะครับ ได้กินเบี้ยหงายฟรีนะครับ ขุนจะมาติดเรือนะ เล่นยอมแพ้นะครับ ก็ กราบขอบคุณและสวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ